สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องโมมี่คำคูณและเพิ่น Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าแม่ตาธรรมนะคะ จังหวัดนครราชสีมา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกลางเวทีนะคะ อันนี้เฮากางอยู่ อาจจะเป็นข้างวัดนะคะกางในทุ่งนานะพี่น้องเนาะ ล้อมสังกะสีแต่ว่า เป็นงานฟรีเด้อค่ะ เห็นเพิ่นว่า งานฟรีนะคะ แต่ว่าเพิ่นล้อมสังกะสีเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทผู้ใดตีกันแล้วก็สิแล่นหนีบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็สิป้องกันไว้ผู้ใดที่มันก่อเหตุก่อเรื่อง ก็จะได้จับได้นะคะ ตอนนี้เวทีเราก็ไปเรื่อยๆค่ะ เวทีก็ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เย็นเลย <coughs> นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ การตั้งเวที ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่ไงเจ๊กรมาแล้ว สวัสดีค่ะ เจ๊กร ไปไหนมาคะ ไม่เห็นนะ
ไปทำบุญค่ะ
อ๋อไปทำบุญ ลา2 วันใช่ไหมอ๋อ วันนั้นเห็นใครคุยนะว่าไปงานบวชหรืองานอะไร อ๋องานแจกข้าว เจ๊กรไม่อยู่เจ๊โฮมติดป้ายผิด2 วัน <laughs> นี่ นะคะ อะไรก็เป็นบรรยากาศ การตั้งเวทีนะคะของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ป๊าดพู้นพี่การชัยเพิ่นคือได้นั่งห่มดีเลยนะทางหลัง นะคะ เอาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ในงานแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ก็เป็นเวทีนะคะของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ ในงาน ร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์มีร้านค้าร้านเคสโทรศัพท์ อะไรก็ร้านหมึกย่างนะคะแต่ว่าบ่ได้ตั้งนะคะ
เข้ามาร่วมด้วยนะโยมนะมีโอกาสมาร่วมทำบุญถวายทานแต่
ร้านค้า อันนี้ขายยังอะคุณพี่ อันนี้ขายอะไรจ๊ะ
มาบอกกล่าวเราแจ้งพระเจ้าหน้าที่ของเรา
ฮอทดอกปลาระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิด
มาคนละ
<laughs> นี่ กำลังทอดกำลังนี่บ่เอาคือเห็นมีข้าวเหนียว
มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญเข้าไปทักษิณาสามรอบนะคุณครูขา
อ๋อขายข้าวจี่นำเลิ ศน่าซื้อได้เด้อจ้า
คุณครูคนสวยนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องข้าวโพดคั่วนะคะนี่
ฝั่งนี้นะจ๊ะมาตรงนี้เลยเดินทักษิณาสามรอบอย่าไปในตากแดด
มีหลายอ๋อมีฮอดกล้วยเด้อ
เดี๋ยวผิวจะเสีย
อันนี้ร้านผลไม้ดองผลไม้ดองนะคะ <laughs>
ใจมันจะละลายรอบอุโบสถ
นี่ พ่อค้ากำลังเตรียมของนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเครื่องหยังค่ะของเด็กน้อยนะคะ
นักเรียนทำไมใหญ่กว่าครู ครูทำไมเล็กกว่านักเรียน นี่แหละได้เปรียบด้วยนักเรียน <laughs> น้องใจละลายละลายละลายรอบอุโบสถเลย ระวังนะ เดินไปแห่ผ้าป่าไปเรื่อยๆนะโยมนะ สนุกในเมืองฟ้าไม่ได้แดดครับสนุกในเมืองคนทำบุญแล้วก็โยนใส่ตีเทสีอาสามิวสิกด้วยเถิด
ช่วงนี้ก็ ผู้ใดมาแล้วก็ สามารถไปทำบุญได้เด้อค่ะอันนี้ร้านไส้กรอก อันนี้เฉาก๊วยบ่นี่ป๊าด พี่ อันนี้เป็นเยลลี่เหรอคะเยลลี่เยลลี่
รอบหนึ่งผ่านไปรอบสองมาตามมาติดๆนะครับ มาโยมมาเข้ามาใครต้องการจะเป็นเจ้าภาพตักบาตร
มันฝรั่งเกลียวทอด
10,000 บาทยังรอรับศรัทธาญาติโยมอยู่นะจ๊ะ
นี่โอ้
ไปขอพรหลวงพ่อสมปรารถนา ศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันช่วยด้วยร่วมกันด้วยเช่นกันนะมีโอกา
อันนี้คือวิธีการทำ อ๋อหมุนแท็กซี่เลิศเอ้ยมา
สมาถือว่าไม่ประมาทในการทำบุญให้ทานแต่ละครั้งแต่ละเวลามาร่วมกันสิ่งละอันพันละน้อยถ้ายอดกันตามสักินะ
อันนี้คือวิธีการเฮ็ดเด้อพี่น้อง นี่ เล ศ
เข้ามาจากภูเงินภูทองก็เรียนเชิญเจริญพรหรือจะมาภูทองแผ่ทองยันโพกระทับเสริมดวงหนุนดวงไปไว้ใจการทะเบียนโบได้ศรัทธาญาติโยมมาบูชาเสื้อสวยๆเนาะ
แล้วก็เอาลงทอดเลยเหรอคะ หรือว่าต้องขยายก่อน หรือ เราต้องขี้ออกก่อนแม่นบ่ อ๋อใส่เบิ่งฝาอันพอไหม
ดอกไม้ดอกไม้เทพธิดาดอกไม้ขา
อ๋อทำแบบนี้นะคะพี่น้องขา
ดอกไม้เอามาด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็เสียบไม้ นั่น
เราไอ้เข้าบ้าน
ตอนนี้
ค่ะ
ก็คงจะหมดหน้าที่ของผมกระผมเองเป็นพระประสิทธิ์ประสิทธิโก
เออ อันนี้คือวิธีการเฮ็ดนะคะนี่ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็ทอดนะคะ
เลขานุการเจ้าคณะตำบลวังบัวผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าเมตตาธรรมก็คงจะหมดเวลา
ทอดเสร็จแล้วก็ สิได้แบบนี้เด้อพี่น้องทอดแล้วแล้วสิได้แบบนี้เหลืองสวยนะคะ
ทำหน้าที่ ประชาสัมพันธ์แล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณญาติโยมทุกผู้
ก็เขย่าเขย่าผงนั่นผงนี่แล้วแต่เราสิเลือกเอาว่าผงหยังนะคะเนาะ
สมุนไพรสมุนไพรใดขอให้การเป็นเดือนขอเปลี่ยนขอเดือนขอวันขอเปลี่ยนขอขึ้นขอเดือนขอการขอบัตรขอหายหมดน้ำดับไฟวิวัฒน์ใจดีเอวังโอโต
อันนี้ร้านหมึกย่างหมึกย่าง
จะได้มอบไม้ประเคนไม้ให้พระอธิการฉลองทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์สืบต่อไป
<laughs> เป็นแต่เสียงเบิด <laughs> เว้าเก่ง
พี่สาว
เป็นแต่เสียงเบิดเร็วแท้ <laughs> ท่านคณะกรรมการ แกพูดดีมากนะคะทุกคนค่ะ นี่โอ้ร้านค้าข้างในมีอะตอนนี้พี่น้องคะนี่ เฟรนช์ฟรายก็มีทาโกยากิก็มี ไข่เต่าไข่ลูกเขยก็มีนะคะ
เป็นสอบ
corn dog corn dog
ให้พรปันพระองค์สิบ่ไม้ได้จบ มาเด้อ
corn dog ชีสยืดเกาหลีนะจ๊ะนี่
รอบคำ
อ๋อเห็นบ่
คนจะเยอะพระอาจารย์ต้องมาน้ำเสียงดีไม่มีตก
น่ากินมากนะคะ
เรียนเชิญเจริญพรสัตตาญาติโยม
มันมีโซนเสื้อโซนเสื้อผ้าอยากให้เลือกซื้อเลือกหานำค่ะพี่น้องค่ะ
ไปอีกไปบ่ นะครับ เรียนเชิญเจริญพรสัตตาญาติโยมเนาะ
อ้าย แม่โอ๊ย เป็นไรไหม
ย่างก้าวเข้ามาสู่สถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ล่มล่มล่มมันหลุด
สัตตาญาติโยมก็จะมีจุดที่ว่าจะให้เรานั้นได้แลกปัจจัยหรือว่าจะบูชาที่ดินอยู่ตรงนี้พระอาจารย์ก็จะแถมพรให้เนาะ
ข้าวโพดอบเนยนะคะ
คือแถมพรพระอาจารย์เองเนี่ย ยังไงเนาะเขียนในเพิ่นดิเอาเขียนในเพิ่นเนี่ยกันพอ พูดเป็นตาไม่ค่อยดีตั้งแม่น เพราะว่าอาตมาอายุ45 46ก็สิสายตาเงาแล้ว <laughs> เด็กหน่อยมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆนั่นเหมือนโยมพ่ออย่างนั้นอยู่ไกลๆไม่เห็นมันเป็นของสังขารเนาะสัตตาญาติโยมเดี๋ยวจะเจริญพรสัตตาญาติโยมโยมอ้าวโยมนะอ้าวมาหลายบ่ล่ะ หน่อยๆมาบ่ เอาสาธุบุญนำเด้อว่าคนเก่งว่าไงครับ ไอเจอแต่อาจารย์ทูลไม่เจออาจารย์ฉลอง <laughs> อยู่ที่นี่เนาะ หยอดเส้นตู้พ่อหยอดเส้นตู้เด้อตู้นี้เด้อตู้นี้นี่ จ้าจ้า อธิษฐานหยอดเส้นตู้เดี๋ยวอาตมาจะอ่านสื่อให้100 ไร่ 100 บาทเด้อโยมพ่อซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมของเรานั้นเป็น เราสถิตไว้ที่นี่เป็นบุญที่เรานั้นจะได้ครอบคลุมขึ้นไปศรัทธาญาติโยมเนาะไม่สูญหายหรือว่าจะบูชาเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต ลูกละหมื่นหรือว่าบูชาวัตถุมงคลของเรานั้น
อันนี้เป็นแบบว่า ให้อั่น
ก็มีตั้งแต่
ชาวบ้านได้
ราคา
มาร่วมทำบุญนะคะ
99 บาทขึ้นไปเพื่อจะเอาไว้ติดตัวกับลูกหลานของตนเองเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้
จะพามาเบิ่งบรรยากาศ
ไม่ต้องทำมากทำบุญชื่อโยม
มาลองถามดิ
เป็นฝั่งลูกนิมิตนะคะ
ชื่อโยมจากชื่อโยมแม่เลยนะครับเอา
อะไรก็จะเป็นบรรยากาศ
ทีนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อพระเวท
เท่าไหร่
โคตรสีเขียว
ทำแล้ว
ตำบลหนองคงบ้านหนองขามเราพี่น้องของเนาะ
ทำแล้วเกิด
ก็ได้มาร่วมปัจจัยซื้อที่ถวายวัดป่าเมตตาธรรมของเรานั้นจำนวน100 ไร่ 100 บาท
แล้ว
อาตมาก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสาม
เจริญพรต่อ
ของก็รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นเพราะปัจจัยให้โยมพ่อพร้อมด้วยครอบครัวนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคร้ายพยาธิทั้งปวง
เรียนเชิญเจริญพรจ้ะ
ขอให้เจริญด้วยมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติปฏิภาณธนสารสมบัติอันไม่พอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
บูชา จ้ะเรียนเชิญเจริญพรนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ เอาปากกามาอีกนะ
อภิ
จ้ะอนุโมทนาสาธุการโยมแม่ใส่ไปนี่เลยโมทนาสาธุการกับนางสาววรรณา ศรีโพบ้านเลขที่ 75 หมู่ 8 นะตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ร่วมซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมเป็นจำนวน100 ไร่เป็นจำนวนปัจจัย100 บาทขอให้โยมแม่เป็นเศรษฐีที่นาใส่ไปเลยจ้ะเป็นเศรษฐีที่นาเอาสนมด้วยเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ไร่ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนามั่งมีให้ร่ำให้รวยอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะอย่าใส่ตู้ฝั่งนั้นก็ได้จ้ะทั้งสองฝั่งนะจดชื่อเสียงเรียงนามมาแล้วมาให้อาตมาประกาศอนุโมทนาสาธุการให้แล้วทำบุญเสร็จออกไปตีของตีระฆังลอดใต้ท้องช้าง ลอดใต้ท้องช้างของเรานะญาติโยมช้างเป็นสัตว์มงคลของประเทศเราเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองลอดใต้ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งมวลจะได้มีแต่ความสุขความเจริญมากโยมแม่ไปใส่ตู้เลยนะโยมแม่นะใส่หลวงพ่อตู้เลยขออนุโมทนากับนางม้วนนะ หลวงน้อย บ้านเลขที่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวพาเดินไปดูรอบๆแล้วกันนะคะ
63 หมู่ 8 ตำบลท่าวัด อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ร่วมซื้อที่ดินซื้อที่ดินให้ถวายกับวัดป่าเมตตาธรรมเป็นจำนวน100 ไร่ก็ขออนุโมทนาให้โยมแม่จงเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ไร่นะขอหลวงน้อยนะ
อันนี้เป็น
หลวงน้อยบ้านเลขที่ 63 หมู่ 8 ตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมเป็นจำนวน100 ไร่ เป็นจำนวนปัจจัย100 บาทขออนุโมทนาให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและทุกข์และโศกและโรคและภัยและจงเป็นเศรษฐีที่นาจงเป็นราชาที่ไร่ทุกภพทุกชาตินะขออนุโมทนาบุญกับโยม
โมทนาบุญพระป่า
โยมใส่ตู้เลยโยมแม่ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เสริม
บ้านดอนบัว ใหญ่ตุ่มเมืองโดนบอก
ส
ใหญ่
มมาลุง
ตุ้ม นี่คนใหญ่ตุ้ม
นะ นางสมพาน
พอใหญ่ตุ้มเมืองโดนว่าเอาไปเห็นก็พอให้แน่พอใหญ่บุญก็ได้
ภูวง
เห็นแต่ใหญ่ตุ้มอย่างเดียว
ทองนะบ้านเลขที่ 26 นะวางถนนด้วยโยมแม่บ้านเลขที่ 26 หมู่
พ่อใหญ่ตุ้มแล้ววันไปที่เมืองโดนของเรานี้ได้นำพระป่ามา
8 ตำบลท่าขวาง
รวมแล้ว
อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรม 500 ไร่เป็นปัจจัย500
เป็นจำนวน 1,000 โอ้ยนะ
บาทขออนุโมทนาให้โยมแม่จง
เป็นจำนวน
มีแต่ความสุขความเจริญให้มั่งมีเจริญอย่าอยากอย่ายากอย่าจน
1,030 บาท
อันนี้ก็
อย่า
อาตมา
เป็น
ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะ
ก็ ขอ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามขอให้มารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ
เป็นเศรษฐีทุกภพทุกชาตินะโยมแม่นะขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่ควง
เป็นพระปัจจัยให้โยมพ่อพร้อมด้วยครอบครัวและคณะของพระป่านั้น
นอกจาก การ
ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคร้ายพยาธิทั้งปวง
บ้านโนนไทย
ขอให้เจริญด้วยมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติปฏิภาณ
อำเภอแวงน้อย
อันนี้
ธนสารสมบัติให้พ้อง
ทำยากไหมแม่
ซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรม
เฮ็ดยากปะ
ให้ได้เป็นเศรษฐี
ถ้าเฮ็ดไปแล้วมันก็ง่ายเนาะ
มหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกๆภพทุกๆชาติจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานทุกๆคนเถิด
ต้องหัดต้องหัด เดี๋ยวพามาดูแม่พับดอกบัว
ก็หันนางแสดงของข้อก่อน <laughs> ต่อมาก็จะเป็นคน
อันนี้พับดอกบัวนะคะ
นางสาวสุวพิชา ตุนนอกตุนอกนะตุนอกนะอยู่ที่หมู่
สวย
6กระทุ่มลายของเรานี้ประทายได้ซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมของเราจำนวน20 ไร่ 20 บาทอาตมาขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามขอให้มารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ
คือคุณแม่
เป็นพระปัจจัยให้โยมน้องนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคร้ายพยาธิทั้งปวงขอให้เจริญด้วยมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติปฏิภาณธนสารสมบัติไม่พองให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไป
แม่เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นก็ ทำแบบง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าแบบว่าถ้าทำใหม่ๆมันก็จะไม่ค่อยคล่องเนาะแม่เนาะ อันนี้วิธีการทำดอกบัวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ
ทุกๆภพทุกๆชาติจนกว่าจะถึงสิ้นพระนิพพาน
พระมหาปุนะโมพุทธายะวิราคโยวิรโกนายะวิระหิงสาวิราคาเสวิราคาสาวิรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาวโมตามปฏิจามิเพ่งเพ่งบาบาหาหารวยรวย นะพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ดลบันดาลให้โยมได้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะโยมแม่เอาอะไร
นี้ก็นั่งรอรับพรนะลูกเนาะ
ไอ้ท่าน
นางสาวหนึ่งนภาชัยโย
อาจารย์จับไมค์แป๊บนึง
ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมจำนวน 100 ไร่100 บาท
โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคุณและพ่อได้ไปเสี่ยวนำเด้อค่ะ
แม่จอดเมืองโนนสามโลนี้ก็ซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมจำนวน 100 ไร่100 บาทแม่ระทุกเมืองโนซื้อที่ดินถวายวัดป่าเมตตาธรรมจำนวน100ไร่100 บาท
มื้อนี้ก็มาเอาบุญไปฝาก FC พี่น้องสุขุสุคนนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองมีความสุข โรคภัยไข้เจ็บที่ใดมีเด้อจ้าสา ธุไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
นายสุ